ชอบผู้ชายตรงไหนครับ
ชอบผู้ชายตรงไหนล่ะคะ
ใช่ครับชอบผู้ชายตรงไหน
โหตรงนี้เลยค่ะ
ตรงไหนครับ
โหเนี่ย
กระดุมเหรอ
หัวนมอะไรอ่ะไม่ใช่ <laughs> ชอบตรงแบบว่าจิตใจครับอืม <laughs> ใช่
ฮะ ชอบตรงที่จิตใจ ชอบยังไงครับ
ชอบคนนี้เข้ากันได้ค่ะ
เข้ากันได้
ใช่
ทำไมครับทำไมต้องเข้ากันได้ครับ
เอ้าถ้าเข้าไม่ได้จะเข้ากันทำไมคะเอ้า
ไม่ผมหมายถึงว่าเข้ากันได้ครับเข้ากันทางไหนครับ
ใช่ไหมคะ ฮะ
เข้ากันทางไหนครับ
โห
ทางพ่อทางแม่ทางพี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อ
หลาย หลายทางเลยใช่ใช่ทางครอบครัววันนี้ก็เข้าข้างๆแบบว่า ไปทางแบบเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เข้าทางตรงอย่างเดียว
เออเหรอครับ
ใช่แล้วคุณจุกอะคะชอบเวลาปกติชอบเข้าข้างไหนคะ
คุณสีเทียนครับอย่าไปเชื่อมันนะมันพูดอะไรอะ
ค่ะ
โอ้
เสียงใครวะเนี่ย
แล้วแต่ครับ
เสียงใครอะ แล้วคุณนะคะชอบข้างไหนคะ
อะไรนะครับ
ชอบข้างไหนคะคุณอะ
ข้างไหนครับ
แบบว่าหมายถึงว่าแบบเวลาจีบ
ทางคุณนะว่าว
ผู้หญิงชอบเข้าข้างไหนคะ
ข้างคืออะไรครับเข้าทางข้างคืออะไรครับ
เอาหมายถึงว่า ข้างพ่อข้างแม่ข้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเข้าทางไหน
ไม่เคยเข้าข้างไหนครับข้างเดียวตลอดเลยครับ
โอ้โห รักข้างเดียวเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
อืม